สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในเช้านี้เรามีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระธรรม 2 ซามูเอลนะครับ บทที่ 24 นะครับ ใน 2 ซามูเอลบทที่ 24 นะครับ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ วาระสุดท้ายของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เราเห็นนะครับบทเรียนจากชีวิตของดาวิดนะครับ ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็จะจบลงได้ด้วยดีนะครับ เมื่อดาวิดนะครับได้ เขาเรียกว่าชนะศัตรูรอบด้านนะครับ และดาวิดนะครับก็เขาเรียกว่าได้ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าดูแลและพระเจ้าสัตย์ซื่อในการช่วยเหลือท่านอย่างมากมาย แต่ในโค้งสุดท้ายนะครับ ของดาวิดนะครับ กลับทำให้ท่านนะครับผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความผิดพลาดมันมาถึงเราเมื่อเราห่างจากพระเจ้า ความผิดพลาดมันจะมาถึงเราเมื่อเรานะครับ เขาเรียกว่าขาดสติ ความผิดพลาดจะมาถึงเรานะครับ เมื่อเรานะครับไม่ได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ความผิดพลาดมันจะมาถึงเรานะครับ เมื่อเรานะครับไม่ได้แสวงหาพระเจ้านะครับ ดาวิดได้ผิดพลาดอย่างเขาเรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น พี่น้องครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับชีวิตของเรา ถ้าเราประมาท อะไรก็เกิดขึ้นได้กับชีวิตของเรานะครับ ถ้าเราขาดสตินะครับ พี่น้องครับ วันนี้ขอให้เรานะครับ ได้เห็นบทเรียนจากชีวิตของดาวิดนะครับ ใน 2 ซามูเอลบทที่ 24 นะครับ เรื่องดาวิดนับคนอิสราเอลและยูดาห์นะครับ พระพิโรธของพระเจ้าได้เกิดขึ้นต่อดาวิดอีก เพื่อจะทรงต่อสู้เขาทั้งหลาย จึงทรงดลใจดาวิดและตรัสว่า จงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์ พระราชาจึงรับสั่งโยอาบและแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่า จงไปทั่วอิสราเอลทุกเผ่า ตั้งแต่เมืองดานถึงเบเอเชบา และท่านก็ให้นับจำนวนประชาชน เพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมประชาชนทั้งหมด แต่โยอาบกราบทูลพระราชาว่า ขอพระเยโฮวาห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ทรงให้มีประชากรเพิ่มมากขึ้นอีกเป็น 100 เท่าของที่มีอยู่ ขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาททรงเห็นทันตา แต่ไฉนพระราชาเจ้านายของฝ่าพระบาทจึงพอพระทัยในเรื่องนี้ แต่โยอาบและผู้บังคับบัญชากองทัพก็ต้องยอมต่อพระดำริของพระราชา โยอาบกับบรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพจึงออกไปจากพระพักตร์ของพระราชา เพื่อนับประชาชนอิสราเอล เขาทั้งหลายก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปตั้งค่ายอยู่ในเมืองอาโรเออร์ ด้านขวาของเมืองที่อยู่กลางหุบเขากาดถึงยาเซอร์ แล้วเขาทั้งหลายก็มายังกิเลอาดและถึงแผ่นดินโฮชิ และเขาทั้งหลายก็มาถึงเมืองดานยาอัน อ้อมไปถึงไซดอน และมาถึงป้อมเมืองไทระ และทั่วทุกหัวเมืองของคนฮีไว และของคนคานาอัน และเขาออกไปยังเนเกบแห่งยูดาห์ที่เมืองเบเชบา เมื่อเขาไปทั่วแผ่นดินนั้นแล้ว เขาจึงกลับมายังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อสิ้น 9 เดือน 20 วัน โยอาบก็ถวายจำนวนประชาชนที่นับให้พระราชา ว่าอิสราเอลมีทหารแข็งกล้า 800,000 คน ผู้ซึ่งชักดาบ และคนยูดาห์มี 500,000 คน เมื่อได้นับจำนวนเสร็จแล้ว พระทัยของดาวิดก็ได้โศกเศร้าเสียพระทัย และดาวิดก็กราบทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ได้กระทำบาปใหญ่ยิ่งในสิ่งซึ่งข้าพระองค์ได้กระทำวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า แต่ขอพระองค์ทรงให้อภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์กระทำอย่างโง่เขลามากๆ และเมื่อดาวิดทรงลุกขึ้นในตอนเช้า พระวจนะของพระเจ้าก็มายังกาด ผู้เผยพระวจนะและผู้ทำนายของดาวิดว่า <coughs> จงไปบอกดาวิดว่า พระเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า เราเสนอสามประการ จงเลือกเอาประการหนึ่งประการใด ที่เราจะกระทำแก่เจ้า หนึ่ง เผ่ากาดจึงบอกว่า พระเจ้าทรงบอกกับท่านและให้ท่านเลือก หนึ่ง จะเกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินของฝ่าพระบาท 7 ปี หรือประการที่สอง ฝ่าพระบาทจะยอมหนีศัตรูทั้งสิ้นเป็นเวลา 3 เดือน ให้เขาไล่ติดตามมา หรือประการที่สาม จะให้โรคระบาดเกิดขึ้นในแผ่นดินของฝ่าพระบาททั้งสิ้น 3 วัน บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงตรึกตรองและตัดสินในพระทัยว่า จะให้คำตอบประการใด เพื่อข้าพระบาทจะกลับไปกราบทูลพระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพระบาทมา ดาวิดจึงตอบกาดไปว่า เรามีความกระวนกระวายมาก ขอให้เราทั้งหลายเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเถิด เพราะพระกรุณาคุณของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่ขออย่าให้เราตกไปอยู่ในมือของมนุษย์เลย ดังนั้นดาวิดจึงเลือกให้โรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอล ตั้งแต่เวลาเช้าจนถึงเวลากำหนด และประชาชนที่ตายตั้งแต่เมืองดานถึงเบเอเชบานั้น 70,000 คน และเมื่อทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ยั้งมือเหยียดออกกรุงเยรูซาเล็ม ทำลายเมืองนั้น เหยียดมือออกทำลายเมืองเหนือกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระเจ้าทรงกลับพระทัยโดยเหตุร้ายนั้น จึงให้ทูตสวรรค์สั่งผู้กำลังทำลายประชาชนว่า พอแล้ว ยับยั้งมือของเจ้าได้ ส่วนทูตของพระเจ้าก็อยู่ที่ลานนวดข้าวของอารานา คนเยบุส เมื่อดาวิดทอดพระเนตรทูตสวรรค์กำลังประหารประชาชนนั้น พระองค์ทรงกราบทูลว่า นี่แหละข้าพระองค์ได้ละเมิดและกระทำบาป แต่บรรดาแกะเหล่านี้เขาได้กระทำอะไร ขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพระบาทข้าพระองค์ และพงศ์พันธุ์ของข้าพระองค์เถิด ในวันนั้นกาดก็เข้ามาทูลเฝ้าดาวิด กราบทูลพระราชาว่า ขอเสด็จไปยังแท่นบูชา และสร้างแท่นบูชาที่ลานนวดข้าวของอารานา คนเยบุส ดาวิดก็เสด็จไปตามคำของกาดที่ทรงบัญชา เมื่ออารานา มองลงมาเห็นพระราชาและข้าราชการขึ้นมาหาตน อารานาก็ออกไปถวายบังคมพระราชาซบหน้าลงถึงดิน และอารานาก็กราบทูลว่า ไฉนพระราชาของเจ้านายของข้าพระบาทจึงเสด็จมาหาข้าพระบาท ดาวิดตรัสว่า มาซื้อลานนวดข้าวของท่าน เพื่อจะสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้า เพื่อโรคร้ายจะได้ระงับเสียจากประชาชน อารานาจึงกราบทูลดาวิดว่า ขอพระราชาเจ้านายของฝ่าพระบาททรงรับสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นชอบขึ้นไปถวายเถิด ที่นี่มีที่มีวัวสำหรับเผาเครื่องบูชา และเลื่อนนวดข้าวกับแอกสำหรับวัวเป็นฟืน ของทั้งสิ้นนี้อารานาขอถวายแด่พระเจ้าให้กับพระราชา และอารานาก็กราบทูลดาวิดอีกว่า ขอพระเยโฮวาห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงโปรดปรานฝ่าพระบาทด้วย แต่พระราชาตรัสกับอารานาว่า หามิได้ แต่เราขอเสียเงินซื้อจากท่าน เราจะถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยก็ไม่ได้ ดาวิดจึงทรงซื้อลานนวดข้าวกับวัวเป็นเงิน 50 เชเกล <coughs> ดาวิดก็ทรงสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระเจ้าที่นั่น และเมื่อถวายเครื่องเผาบูชาเป็นเครื่องสันติบูชา พระเจ้าทรงสดับคำอธิษฐานเพื่อแผ่นดินนั้น และโรคระบาดก็ระงับ โรคร้ายก็ระงับเสียจากอิสราเอล พี่น้องครับ บทเรียนในวันนี้นะครับ เราเห็นว่า ดาวิดนะครับได้กระทำบาป การนับอิสราเอลนะครับ ดูเหมือนว่าถ้าเราไม่เข้าใจเบื้องหลังนะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่า เอ๊ะ จะนับทำไมนะครับ ดาวิดนะครับต้องการนับอิสราเอลนะครับ เพื่อที่จะเก็บภาษีเพิ่มนะครับ ดาวิดนับอิสราเอลนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า หยิ่งผยองโดยที่ตัวเองนั้นจะประกาศศักดาว่าตัวเองมีอำนาจและมีจำนวนประชากรมากมาย มีทหารมากมายนะครับ เพื่อที่จะข่มขวัญข่มให้ศัตรูนะครับ ได้เกรงกลัวนะครับ และการนับนี้นะครับ ถ้าพระเจ้าไม่สั่งนะ ถ้าพระเจ้าไม่นำนะครับ ก็ไม่ควรจะทำนะครับ แต่ดาวิดนะครับ มีคนค้านแล้วนะครับ มีคนบอกแล้วว่าการนับนี้มันจะไม่เป็นผลดี อาจจะทำให้ใช้เวลามาก ใช้งบประมาณมาก และอาจจะ เขาเรียกว่าเกิดความสับสนอลหม่าน แล้วก็อาจจะเกิดความไม่พอใจนะครับ แต่ดาวิดก็ดื้อรั้นนะครับ ความดื้อของดาวิดนะครับ ไม่ฟังเสียงของผู้รับใช้ ไม่ฟังเสียงของข้าราชการ และไม่ได้แสวงหาพระเจ้าก่อน ไม่ได้ถามพระเจ้าก่อนนะครับ การนับครั้งนี้นะครับ ใช้เวลาถึง 9 เดือนนะครับ 20 วัน และการนับในครั้งนี้นะครับ มีทหารรวมเกือบล้านนะครับ และในการนับในครั้งนี้นะครับ พระเจ้าไม่พอพระทัย และดาวิดได้สะดุ้งตกใจ รู้ว่าตัวเองได้พลาดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้แสวงหาพระเจ้านะครับ หลายครั้งนะครับ เราอาจจะคิดแล้วก็ทำตามใจตัวเองนะครับ โดยลืมเอาพระเจ้าเป็นตัวตั้งนะครับ การเลือกการตัดสินใจแต่ละครั้งนะครับ เราต้องเอาพระเจ้าเป็นตัวตั้งนะครับ ในเหตุการณ์นี้พระเจ้ายังเมตตา พระเจ้ายังให้ทางออก พระเจ้ายังให้ทางเลือกกับดาวิดนะครับ ก็คือบอกให้ดาวิดเลือกในสามประการนี้นะครับ จะเกิดกันดารอาหารนะครับ 7 ปี หรือจะหนีศัตรู 3 เดือน หรือจะโดนโรคระบาด 3 วัน ดาวิดก็มั่นใจนะครับ และก็เลือกพระคุณของพระเจ้า อยู่ในพระคุณของพระเจ้าดีกว่า ดีกว่าตกอยู่ในมือของมนุษย์นะครับ และพระเจ้าก็เมตตาดาวิดนะครับ และเมื่อโรคระบาดเกิดขึ้นมีคนเสียชีวิต 70,000 คนนะครับ และพระเจ้าได้ฟังเสียงคำอ้อนวอน และพระเจ้าได้หยุดยั้งนะครับ โรคระบาดนั้น โดยการที่ดาวิดนะครับไปถวายเครื่องบูชาเป็นเครื่องสันติบูชา ขอพระคุณ ขอพระเมตตา ขอสันติเกิดขึ้นกับอิสราเอล พี่น้องครับ วันนี้บทเรียนของกษัตริย์ดาวิดนะครับ เมื่อผิดแล้วรู้จักผิด เมื่อผิดแล้วไม่ได้แก้ตัวนะครับ แต่ยอมแก้ไขนะครับ เมื่อท่านผิดแล้วนะครับ ท่านก็ยอมให้พระเจ้าตีสอนแล้วก็ลงโทษนะครับ การเลือกของดาวิดนะครับ ดูเหมือนว่าดาวิดจะเลือกเหมือนเห็นแก่ตัวนะครับ แต่ดาวิดได้ดูสังขารตัวเองแล้วนะครับ และรู้ว่าวิธีสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีที่ดาวิดได้ตัดสินใจเลือกนะครับ พี่น้องครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเลือกทางใดนะครับ ก็เป็นการเลือกนะครับที่พระเจ้านะครับ ก็จะให้พระเมตตาคุณนะครับ วันนี้ดาวิดเลือกที่จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า อยู่ในพระคุณของพระเจ้า ดีกว่านะครับ อยู่ในมือของศัตรูนะครับ สิ่งแรกนะครับ กับสิ่งที่สามนั้นนะครับ ก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าการกันดารอาหารนั้น 7 ปี แต่โรคระบาด 3 วันนะครับ หรือจะหนีศัตรู 3 เดือนนะครับ ถ้ามองแบบสปิริตนะครับ หรือว่าถ้าเรานะครับไม่ได้เป็นดาวิดนะครับ ถ้าเรามองแบบมุมของเรานะครับ ดาวิดก็น่าจะเลือกวิธีที่สองนะครับ คือหนีศัตรูนะครับ นั่นก็คือ ยอมเสียสละนะครับ แต่ในสถานการณ์ในเวลานั้นนะครับ ดาวิดก็คงจะหนีศัตรูลำบากนะครับ อายุก็มากแล้ว และสิ่งที่สำคัญนะครับ ดาวิดนะครับ เลือกที่จะอยู่ในมือของพระเจ้า ไม่ได้อยู่ในมือของศัตรูนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อดาวิดเลือกสิ่งที่สามนะครับ ประการที่สามนะครับ พระเจ้าก็ยังมีพระคุณให้และพระเมตตา พี่น้องครับ วันนี้เราจะเลือกหนึ่ง สอง หรือสาม เราก็ขอเลือกนะครับ พระเมตตาคุณของพระเจ้านะครับ นั่นแหละจะทำให้เรา เขาเรียกว่าเลือกในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับ พระเจ้าตีก็ตีด้วยความรักนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับ เราเห็นชีวิตของดาวิดนะครับ ดาวิดเหมือนกับจะจบสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ดาวิดก็พลาดจนได้ พี่น้องครับ หลายครั้งถ้าเราขาดสติ ถ้าเราประมาท ถ้าเราห่างจากพระเจ้า และเราไม่ได้แสวงหาพระองค์ก่อน ความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นง่ายดายนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราทุกคนนะครับ ที่เราจะระมัดระวังสุขุมรอบคอบนะครับ เราจะทำอะไร เราจะทำสิ่งใด เราควรจะแสวงหาและทูลถามขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนนะครับ อย่ามีแผนการและเอาพระเจ้ามาร่วมด้วยนะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ใจของเรา แต่พระเจ้าต้องการให้เรามอบใจของเราให้กับพระองค์ พูดความในใจของเรากับพระองค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพระเจ้าจะมีทาง ขอให้เรามีใจนะครับ เดี๋ยวพระเจ้าจะเปิดทาง วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับ ที่บทเรียนจากกษัตริย์ดาวิดในเช้าวันนี้นะครับ การตัดสินใจแต่ละครั้งมีผลต่อตัวเอง การตัดสินใจแต่ละครั้งมีผลต่อคนรอบข้าง การตัดสินใจของผู้นำแต่ละครั้งมีผลต่อคนทั้งหมด การตัดสินใจของผู้นำแต่ละครั้งก็มีผลกระทบต่อผู้อื่นมากมาย วันนี้เราต้องรอบคอบ เราตัดสินใจนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ต้องให้พระเจ้าเป็นตัวตั้ง และให้พระเจ้าทรงเป็นผู้นำ ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ เขาเรียกว่านำเราในการเลือกและการตัดสินใจทุกครั้งนะครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อเราถูกพระเจ้าตีสอนนะครับ ตักเตือนนะครับ ตีสอนลงโทษ ขอให้เรานะครับเลือกพระคุณของพระเจ้า และพระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยพระคุณ ก็จะเมตตาเราเหมือนที่พระเจ้าทรงเมตตากษัตริย์ดาวิดนะครับ ขอให้เราถ่อมใจ ขอให้เราสำนึกผิดกลับใจอย่างแท้จริง พระเจ้ามีพระคุณเพียงพอให้กับเรา พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ใจจืดใจดำนะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักเรา แต่เมื่อเราทำผิด พระเจ้าก็ไม่ปล่อยเรา พระเจ้าตีสอนเราเพราะเราเป็นลูกที่พระองค์ทรงรักนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ยอมให้พระเจ้าเตือน และยอมให้พระเจ้าตี เหมือนกับกษัตริย์ดาวิด และสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา อย่าหนีต่อพระเจ้า อย่าต่อสู้ต่อต้านพระเจ้าอีกเลย วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะฉลาดเลือก และเลือกอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับกษัตริย์ดาวิด หลายครั้งเราก็ไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบ เรามีความผิดพลาด เราบกพร่องหลายหลายเรื่องหลายอย่าง แต่ในความบกพร่องและในความผิดพลาดนั้น พระเจ้ามีพระคุณให้ วันนี้เราจะไม่ห่างจากพระเจ้า เราจะไม่ขาดสติ เราจะทำสิ่งใด ขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติ เราจะทำสิ่งใดนึกถึงพระเกียรติและพระนามของพระเจ้าเป็นอันดับแรก ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะสุขุมรอบคอบ และแสวงหาพระเจ้า และให้พระเจ้าทรงนำในทุกๆ เรื่อง ในทุกๆ สิ่ง วันนี้ขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้ารักเรา และพระเจ้าสัตย์ซื่อ และพระเจ้าทรงประเสริฐเลิศ ขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้านี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ ถ้าบทเรียนนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งต่อให้คนอื่นได้เลยครับ เราจะเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ